ชอบบรรยากาศมากครับท่านผู้ชมฮะเนี่ยฮะนี่เป็นแบบบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ในบริเวณอำเภอเมืองปทุมธานีนะฮะตรงศาลากลางจังหวัด เก่านะครับเนี่ยบรรยากาศผมชอบมากๆเลยท่านผู้ชมชอบจริงๆเลยเนี่ย บรรยากาศอย่างเงี้ยผมชอบนะครับเนี่ย ชอบมากเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม โอ้ยเยี่ยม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  โอ้นี่นะครับท่านผู้ชมกำลังซ่อมอยู่เนี่ยชอบบรรยากาศมากๆท่านผู้ชมมี ผมไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงนี้มันเป็นแบบต่างจังมันไม่เหมือนกรุงเทพไงมันออก มันเป็นปทุมอ่ะมันก็แบบนะบรรยากาศออกคล้ายๆต่างจังหวัดอ่ะผมชอบมากเลยมีปลาด้วยท่านผู้ชมโอ้โหท่านมีปลาด้วยอ่ะโอ้โห สุดยอดครับท่านผู้ชม ชอบบรรยากาศมากเลยอ่ะนะครับ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุม เทคนิคปทุมอ่ะไม่รู้นะ มีปลาด้วย เขาทำบรรยากาศดีมากเลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะในบรรยากาศเขาดี ต้นไม้รูปหล่อนะฮะแล้วก็ เนี่ยบรรยากาศนะฮะรอบๆอ๋อวังมัจฉาเทพปทุม นะฮะแล้วก็ ตรงนั้นจะเป็นตลาดจริงๆแล้วถ้าไม่ติดมาธุระกับคุณพ่อผมอยากจะเดินเล่นนะนั่นน่ะ น่าเดินมากเลยตลาดอ่ะนะฮะ แล้วก็ ให้เป็นศาลากลางเก่านะฮะ นี่ที่สำนักที่ดิน สาธารณสุขจังหวัด จริงๆตลาดน่าเดินนะเนี่ยเสียดายมาทำธุระเนี่ย มาเองก็ไกล นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไปทำธุระก่อนนะครับ ที่ผมชอบนะแต่ว่าแบบไฟนะฮะเป็นเสาไฟแบบเป็นนกอย่างนี้นะฮะผมชอบ นะครับท่านผู้ชมที่ศาลากลางเก่าครับท่านผู้ชม คลาสสิกบรรยากาศคลาสสิกสมัยตั้งแต่ร.5เลยมั้งถ้าจำไม่ผิด ตรงนั้นเป็นอำเภอเมืองปทุมธานีนะฮะทางนั้น นั่นเป็นตลาดเนี่ยที่อยากเดินตลาดมากๆศาลากลางนะครับ อีกมุมนะฮะตรงนี้สำนักงานที่ดินนะฮะแล้วก็ ชอบต้นไอ้เสาไฟนะฮะนี่มีประติมากรรมอะไรเลยนะฮะ โอเคแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ ครับ